ร้าน Robux Shop TH บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 4ถึง8แล้วก็มีแบบกลุ่ม rate 4อีกด้วยนะ อย่าลืมไปเติมกันนะ ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux มีทั้งแบบ ID บวก pass แล้วก็แบบกลุ่ม rate 4ถึง8และยังมีบริการฟาร์มแบบต่างๆ แล้วก็ยังรับกด gift item แบบต่างๆ อีกด้วย ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate 4แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็เติมเพชร All Star ด้วยนะ
โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ใน Ultimate Tower Defense Simulator นะครับ วันนี้ก็โอ้โห อัปเดตมาค่อนข้าง เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ถ้าใครเล่นแล้วนี่อาจจะแบบว่า เฮ้ย เกมมันเล่นไม่เหมือนเดิมเลยนะครับเล่นแบบแทบไม่เหมือนเดิมเลย แต่ก็ตัวเก่งๆก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ เขาเรียกว่าไง ต้นเกมครับถูกเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ และ ด่านนะครับ ก็ ถูกเพิ่ม wave มากขึ้น ถูกลด wave บาง โหมดนะครับ แบบเราเลือก easy wave ก็เหลือ 20 ครับ แล้วก็ unit การออกจาก เขาเรียกไงออกจากป้อมมันอะค่อนข้างช้าครับ รู้สึกว่าเฮ้ยมันช้าจังวะกว่ามันจะออกมาได้แต่ละตัวตัวพี่เล่นแล้วแบบโอ้โหเชี่ยโคตรเสียเวลาเลย คือเอาง่ายๆเล่นจบรอบนึงอะ ต่ำๆคือ 10 นาทีอะครับ คือแต่ถ้าเราเล่นแบบ easy อย่างเงี้ยมันก็อาจจะ 6 นาที แต่เราได้รับเงินค่อนข้างน้อยครับ อัตราการได้รับเงิน rate คือตูดมากตอนเนี้ย คือแบบแทบร้องอ่ะเออและไอ้พวกที่แม่งฟาร์มเงินไว้เนี่ย ยิ้มครับผม ไอ้พวกนี้ยิ้ม เออ ขึ้นไปแล้วไม่มีลงแน่นอนครับถ้ามันไม่ไปกดใช้อ่ะ ยังไงมันก็ไม่ลงครับ เพราะว่าพวกผู้เล่นใหม่หรือพวกเราอย่างเงี้ย ที่มาเล่นแบบไม่ได้ฟาร์มหรือไม่ดองไว้ครับ ตามไงก็ไม่ทันครับ เพราะว่า โอ้โห เล่นรอบหนึ่ง10 นาทีได้หมื่น แต่เมื่อก่อนเล่นแค่5 นาทีได้หมื่นอ่ะ เออ ก็คิดเอานะครับ เหมือนโดนคูณ2เข้าไปอ่ะ แล้วไหนอีกจะเติมเงินอีก เรื่องเติมเงินอีก โอ้โห ยับเยินเลยครับตอนนี้ แต่เราก็จบไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องด่านตรงนั้น เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละครใหม่ที่เราจะมารีวิววันนี้ดีกว่านะครับ นั่นก็คือเจ้านารูโตะนะครับผม6 ดาวนะร่างจักระนะครับ เอ้ยไม่ใช่6ดาว <laughs> คิดว่า All Star เออ ก็เป็นร่างจักระนะครับผม เป็น กรอบสีฟ้านะ ซึ่งอยู่สูงกว่าสีทองนั่นเองนะครับ ตอนนี้กรอบสีทองนะครับผม นี่การันตีแล้วนั่นเองนะครับ 1,000 ครั้งนะครับ สามารถได้รูฟี่แน่นอนแบบการันตีนะครับ ส่วนกรอบฟ้าเนี่ยก็ อัตรา rate เขาคือ 0.02 นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ ยากกว่าเดิม โคตรโคตรเลยครับก็คือเน้นดวงล้วนๆนะ ล้วนๆเลยสุ่มรอบเนี้ยของจริงแน่นอนครับ แล้วเราก็ต้องบอกก่อนว่านารูโตะตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเราจะเทียบ stat นารูโตะกับ เจ้ามาดาระสักนิดหนึ่งเนาะจะเห็นราคานะครับเริ่มที่ 5,500 นะครับ ราคาจบเนี่ยอยู่ 40,000 อะไรเงี้ยประมาณนี้ damage นะครับ max คือ 100,000 เลยนะ 120,000นะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับมาดาระนะครับ จบอยู่ที่ 60,000 ครับ อัพหลังๆแพงกว่าด้วยช่วงแรกๆก็แพงกว่าแล้วนะครับวินาทีที่ตีคือ 5.3 ครับ นารูโตะอัพ max 3.3 ครับ ตีรัวๆครับผมโหดมากๆนารูโตะตัวนี้ ควรมีติดทีมไว้แต่ปัญหาคือเล่นยากครับ และ ภายในเกมเนี่ยเดี๋ยวลงดันเนี่ยเรามาพูดกันว่าเกมมันทำไมมันถูกบอกว่าเอ้ยมันเสียเวลาแล้วมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ เราไปพูดกันในเกมนะโอเคเดี๋ยวเราเล่นดันนี้นะยากดันใหม่เลยนะครับแบบยากสุดเลยเท่าที่จะยากได้แล้วโอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่า เล่นไม่สามารถวางลูฟี่เปิดได้แล้ววางลูฟี่ไว้ที่หลังดีกว่านะครับมันวางเปิดได้แหละแต่มันเสียเวลาครับแนะนำว่าวางอย่างนี้ดีกว่านะ แล้วก็กลับนี่เลือกจากตัวนี้เลยนะครับ ง่ายๆครับง่ายๆน้องจะเห็นนะครับว่า จะมี2ทางนะ และเลือดมอนช่วงแรกๆเนี่ยคือน้อยมากๆน้อยน้อยแบบน้อยจัดๆเลยเว้ยคือทุกที่เราเล่นอันเนี้ยคือแม่งมาอย่างต่ำคือ 2,000 ถึง 3,000 เว้ย รอบนี้มันมาก็จึ๊ดนึงก็เลยงงว่าทำไมมาน้อยจังวะ แต่ อีกนิดนึงนะถ้าตรงเนี้ยมันเปิดเว้ยมันเปิดใช่ป่ะมันเปิดให้แบบวางได้อะเกมจะจบเร็วขึ้นมาก ซึ่งเขาฉลาดครับเขากันไว้ครับกลัวเราแบบจบเกมเร็วหรือว่า มันเป็นที่โมเดลเขาอันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ซึ่งพี่ก็จะต้องมาวางดักตรงนี้แทนครับ แบบโคตรเสียเวลาเลยคราวเนี้ยเสียเวลาคูณ2เข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาอัพเจ้าไอตัวกบนี่กับ เบจิต้าหน่อยนะครับ อันนี้น่าจะหลุดยากแล้วล่ะเลือด 2,000 ใช่ไหม อันนี้เราแบบให้มันฟาร์มเงินไปนะครับ ฟาร์มเงินต่อเราไปอัพข้างหลังหน่อย เพื่อกันหลุดนะเพราะ unit แรกๆเนี่ยเรายังไงเราก็ไม่ผ่านนะครับเราต้องแบบหาตัวเก็บเงินไปก่อน แล้วก็อันนี้ไปนะครับ อัพขั้นหน่อยนะครับโอเคเสร็จแล้วเราวางเจ้าไอ เขาเรียกว่าอะไรนะสไปดี้ของเรานะครับวางไว้อย่างงี้ คู่นะครับแล้วก็อัพเบจิต้า ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ไหวนะครับ แล้วก็วิ่งเช็คไปเช็คมาอยู่ประมาณนี้พอสมควรนะถ้าเลือดไม่เกิน 2,000 ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเนี่ยแต่ประมาณ 4,000 เนี่ยอัพเบจิต้าเลยครับ มารอบนี้มาเร็วนะพี่วางพลาดไปหน่อยนึงมั้ง เลยหลุดมาเยอะขนาดนี้พี่วางช้าถ้าพี่วางเร็วนี่คือแบบไม่ต้องอัพเบจิต้าตรงนี้เลย วางงี้ปุ๊บแค่นี้นะครับเคลียร์ง่าย อย่าลืมปรับ priority มันด้วยนะโอเคปรับเสร็จแล้วเราวาง เจ้า อะไรนะ ลูฟี่ไปด้วยตัวหนึ่งครับ พัน แล้วเดี๋ยวเราจะขยับเนาะ ช่วงนี้เราวางตังได้แล้วเจ้าอควาแมนนะครับบอกเงิน เราต้องใช้อควาแมนในการช่วยฟาร์มเงินนะตอนนี้คือมันไม่ไหวจริงๆครับแบบเงินมันหมดเว้ย เงินมันแบบมันไม่พอดูดิรอบหนึ่งเราแบบตีได้แบบน้อยมากอะเงินอะ เดี๋ยวเราก็มาวาง เจ้ากบไว้ตรงนี้นะครับ ก็วางนี่ วางไว้ดักปรับ priority ให้มันช้าๆครับ พอมันช้ามากแล้วพอมันเดินมาถึงเราก็เคลียร์ง่ายนะครับ วางลูฟี่ครับ ขยับแล้วก็วางอาคาแมน คือง่ายอ่ะถ้าทางนี้ทางซ้ายเราเริ่มไหวแล้วหรือน้องจะวางทางขวาก็ได้นะไอชุดเนี้ยแล้วแต่น้องนะครับ วางเถอะมันเหมือนกันแหละมันไม่ได้แตกต่างกันมากครับแต่พี่คิดแนะนำว่าให้วางทางซ้ายดีกว่า เราจนกว่าเราจะแบบให้ลูฟี่วางตัวเดียวแบบเคลียร์ unit ได้สบายๆครับ พอถ้าสบายมันหลุดมันก็ไม่มีปัญหาไง เดี๋ยวตรงนี้มันก็จะมาช่วยเคลียร์ได้ ครับตีไปปุ๊บ ตอนนี้มันก็จะเริ่มไม่ไหวแล้วเราก็มาวางเบจิต้าเพิ่มครับ กำลังขยับขยายตอนนี้เริ่มขยับขยายแล้ว เลือด 4,000 ก็ไม่น่ารอดตรงนู้นนะครับ คือแบบ เล่นแล้วมันไม่ได้จำเป็นต้องแบบวางซ้ำอ่ะเราดูว่าทางไหนเราไม่ไหวเราก็ขยับในการวางนะครับ ซึ่งจะเห็นนะว่ามันมี40 wave จริงๆนะครับมันไกลขึ้นแล้วมันก็นานขึ้นนะมากๆเลยครับ โอเค อ่ะเรามาวางเบจิต้าตรงนี้ครับ วางเบจิต้าไว้ตรงนี้ประมาณ2ตัวนะครับ โอเควางอควาครบแล้ว ตอนนี้แหละพอเราอควาครบเราก็เริ่มสบายแล้วครับ เดี๋ยวเราไปขายข้างหลังทิ้ง เบจิต้าเนาะโอเคตอนนี้ให้มันแบบเคลียร์ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะลงนารูโตะฝั่งขวาครับผม ยิ่งเคลียร์เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งง่ายครับมันก็ยิ่งจบเร็วพูดผิด วางสไปดี้ก่อนเลย priority นี่ปุ๊บแล้วเราก็ไปขายน้องกบครับตรงนู้น ขายหมด โอเค เอาน้องกบของเราไว้นี่ เอาเบจิต้ากระเถิบไปหน่อยแล้วกันครับ2ตัวตรงนี้นะเสร็จแล้วก็วางเจ้า นารูโตะร่างจักระนะครับตรงนี้เลยนะครับยาวเลยตอนนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนจุดก่อน เพราะเราต้องลูฟี่มาวางไว้ฝั่งซ้ายแล้วครับ ฟี่มันไม่ไหวนะ แต่ทางนี้มันไหวนะครับเพราะว่ามีเจ้านารูโตะ ต้องบอกก่อนนะว่าเอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยนะครับนี่เรียกคุโรมะใช่ไหมไอ้ก้าวหางขึ้นมายิงจิ้วๆปล่อยไฟแบบเร็วมากนะครับปิ้วปิ้วปิ้ว <laughs> น่ารักดีนะ เราก็เล่นวาง โอเค ตอนนี้เราก็อัพขั้นในพวกนี้ไปเลยนะครับไอ้พวกตีเนี่ย ตีเนิร์ดมีความจำเป็นต้องอัพนะครับ เพราะหลังๆออกมาเยอะมากนะครับตีไม่ทันนะบางครั้ง อย่างน้อยมันเพิ่มโอกาสแบบให้มันตีไกลขึ้นมันจะตีช้าเห็นไหม ถ้าเรายังไม่อัพขั้นอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรา ขั้นแรกของนารูโตะก็ damage อยู่ที่10,000เนาะระยะ16นะครับวินาทีตี 5.3 นะอัพ 8,000 นะครับผมอัพ 8,000 ปุ๊บนะครับมันก็จะเก่งขึ้น แบบ พอตัวเลยนะสำหรับไอ้นารูโตะเวลาอัพขั้นแต่ละรอบเนี่ยเดี๋ยวเราอัพนะครับโป๊ะนะครับ damage ขึ้นมาเป็น24,000นะครับผมส่วนวินาทีก็ลดลงไปเยอะแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยรวมถือว่าโอเคมากๆนะ ตอนนี้ทางลูฟี่มันสบายใช่ไหม ขายครับขายหมดตอนนี้ขายหมดแล้วเนาะ โอเคเอาวางอันนี้ไว้สัก3ตัว เพราะว่าทางลูฟี่เนี่ยช่วงแรกๆอาจจะไหวครับแต่หลังๆเนี่ย ขาหักแน่นอนครับผมไม่ไหวนะ เสร็จแล้วเรามาอัพต่อขั้นต่อไปดีกว่านะครับ damage 20,000เนี่ยสบายอยู่แล้ว มอนเลือดมาแค่10,000เดียวเอง เดี๋ยวรออัพขั้นนะครับผมปึ๊บ damage เป็น 40,000นะครับวินาทีก็ลดลงเหลือ 4.3 แล้วนี่ครับผมส่วนระยะเนี่ยคือเขาล็อกเลยครับระยะไหนระยะนั้นเนาะ ต่อมาเมื่อกี้ 13,000 รอบนี้ขึ้นมา 18,000 เองคือแบบถูกมาก นะครับกบอะไรนี่ก็ ลองวางทิ้งไว้นี่ก็ได้ แล้วแต่นะครับ แต่ไม่ต้องอัพขั้นนะเปลือง โอเค เดี๋ยวเราก็ เราอัพอีก 18,000 นะซึ่งโอ้โห damage 40,000 ยังตีนานอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า unit มันออกช้าครับผมออกช้ามากเลย อัพอีก 18,000 ครับผมปึ๊บ damage เป็น 65,000 ครับ วินาทีที่ตีเหลือ 3.8 นะ อันนี้เราให้มันหนืดอ่ะแล้วเราก็ถอยมาหน่อยนะไม่ต้องไปจำเป็นต้องยัดรูขนาดนั้นครับมันจะตีไม่ค่อยโดน ให้มันถอยมาหน่อยแล้วเดี๋ยวไอ้เจ้ากบมันยิงหนืดไปปุ๊บใช่ไหมเราก็ให้นารูโตะตี ครับมันจะได้ตีได้ทีละหลายตัวเนาะ เพราะเราตีเร็วแต่นารูโตะมัน cooldown ตีรอบต่อไปมันก็เดินออกมาไกลครับมันก็หันหน้าตีอีกไม่สวยอีกนะครับ ซึ่งไม่ดีไม่ดีต้องอย่างนี้นะครับ damage 60,000แล้วนะ3.5 นะครับแล้วอัพขั้นสุดท้ายครับ 40,000 นะซึ่งใช้เงินอย่างมหาศาลนะครับ ตอนนี้เราก็จะ wave 30แล้วจริงๆเนี่ยเราควรจบตั้งแต่ wave 30 ตรงนี้ละซึ่งมันก็ไม่กี่นาทีอะก็จบแล้วเว้ย แต่นานเห็นไหมกว่าจะจบ wave แต่ละรอบอะคือจะเห็นนะครับว่ามันออกช้ามากๆแต่เราขายกบดีกว่าไปอยู่ฝั่งนี้นะ damage ไม่พอฝั่งนี้ <laughs> โอเคมาช่วยตรงนี้หน่อย จริงอ่ะ จริงๆเอานาโตะอยู่ฝั่งเดียวตัวเดียวก็ได้แต่พี่อยากให้มันแบบช่วยตีเร็วๆมั่งนะครับเพราะตอนแรกเคยเอานาโตะมายืนตัวเดียวแหละ มันไม่เร็วอ่ะคือเลือดมันจะเหลือติ่งหนึ่งเว้ยแล้วนาโตะต้องมาตีอีกติ่งหนึ่งอีกก็เลยไม่เอาดีกว่าเอาเบจิต้ามาเสริมเข้าไป นะครับอ่ะตอนนี้จะ40,000แล้วนะครับมาดู damage 100,000กันดีกว่าว่ามีเปลี่ยนอะไรมั่งไหม หรือถ้าเดิมๆเลยนะครับ up ไป40,000โป้งนะครับวินาทีเหลือ 3.3 damage 120,000นะครับผม ตีเหมือนเดิมเลยครับแต่เหมือนจะตีเร็วขึ้นหน่อย จึ๊บ ก็คือแบบเห็นไหมชานี้ไม่ไหวละนาโตะยังชิวๆครับ เคลียร์โคตรง่ายลูฟี่ตอนนี้แบบถูกลืมไปเลยนะครับเพราะว่าเลือดหลังๆเนี่ยดูดิเปิดมา 16,000 40,000 แสนกว่าเนี่ย มันเป็นอะไรที่เยอะมากเว้ยลูฟี่มันตีไม่ตายอยู่แล้ว ลูฟี่มันต้อง buff damage มันถึงจะตีตายครับแล้วตอนนี้เราไม่มีแผนหรือทีมที่เป็น buff damage ครับ เลยคิดว่าเล่นอย่างเงี้ยง่ายกว่าเยอะนะครับ เนื่องจากเทพเจ้ามังกรเนี่ยใช้เงิน 10,000นะ แล้วดูดิ เราเล่นจะครบ40 wave อยู่แล้ว เงินจากเทพเจ้ามังกรเราจะไปเอาที่ไหนอยู่อ่ะ ยังไงเราก็ต้องมีอควาแมนในการฟาร์มครับถ้าไม่เอานารูโตะมาก็อาจจะหลุดแพ้ไปแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไงลูฟี่ตัวเดียว buff damage ยังไงก็ 20,000 กว่าครับไม่ไหวอยู่แล้ว เลือดแม่งโอ้โหเป็นแสนครับต้องใช้นารูโตะในการตีถ้าไม่มีนารูโตะก็ใช้มาดาระนะครับตัวอะไรที่เป็น damage ตอนเนี้ยเริ่มมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนี่นะครับมันก็ใกล้จบแล้วล่ะเดี๋ยวพี่ก็จะเร่งคลิปให้ละกันนะครับแล้วเดี๋ยวออกมาแล้วเราก็พูดกันสักนิดนึงว่าเป็นยังไงมั่งหลังที่ เห็นแล้วว่ามันเล่นยากขึ้นมากๆเลยนะครับ โอเคตอนนี้ก็จบแล้วนะครับซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับ11นาทีนะครับจบ และสิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือเงินครับ 15,000 นะครับทุกทีนะครับเล่นจบโหมดนั้นนะจริงๆเราต้องได้รับเงินประมาณสัก 17,000 18,000 นะครับซึ่ง มันน้อยอ่ะมันน้อยมากเลย 15,000 แล้วก็40 wave กว่าจะจบใน unit ที่จะเดินช้ามากๆตอนนี้นะครับในระยะที่เรากว่าจะเล่นจบซึ่งตอนเนี้ยเราอาจจะได้กลับไปฟาร์มเงินในด่านเก่าๆแทนนะ พี่คิดว่านะครับว่าด่านเก่าๆเนี่ยมันอาจจะเคลียร์ unit ง่ายกว่าแล้วก็จบเร็วกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งก็เห็นมีหลายช่องเริ่มทำกันแล้วล่ะเกี่ยวกับการฟาร์มเงินนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็อาจจะกลับมาทำอีกนะครับสูตรฟาร์มเงินแบบฉบับของพี่เนาะ ก็ไม่รู้ว่า จะใช้สูตรไหนดีนะครับ ให้มันแบบเร็วๆอะเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งละกันนะครับ ส่วนเรื่องเจ้านารูโตะเนี่ยโอเคเลยนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ หามาได้นะครับผม วิธีหาก็เนี่ยครับใช้เพชรซื้อ 1,200 gem นะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผม ส่วนต้นอื่นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ อาจจะต้องใช้เพชรใช้เงินซื้อนั่นแหละนะครับ คลิปนี้ไปแล้วนะครับ bye จ้า